เชิญ แยกย้ายกันกลับนะครับ
เนื่องจากกังวลในเรื่องของความปลอดภัยของพวกเรา นะครับขณะนี้เครือข่ายพลังบุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุขก็มีผู้ที่เข้ามาร่วมมากขึ้นเรื่อยๆแบบโดย เครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขมีสองสีนะครับศิริราชและก็โรงเรียนแพทย์ ที่อยู่ในเครือข่าย ดำเนินกิจกรรมนี้พร้อมกัน นะครับ ประชาคมมาบอกผมบอกว่าดูแลสวัสดิภาพดูแลความปลอดภัยของเราเป็นอย่างดีนะครับไม่ได้ข้าง คำว่าปราบและที่ราชประสงค์ เราประนามไปเมื่อสองเรื่อง เราไม่ได้เป็นพวกใครนะครับ เราเป็นข้าราชการคอร์รัปชัน เรื่องของการที่จะต้องสร้าง นะครับขณะนี้ยังขาดของเรานะครับเป้าหมายที่ชัดเจนก็ขอฝากพวกเรา เราสงบนิ่งนะครับไว้อะไรกับผู้ชาวสาธารณสุขทุกคน ที่ ส่งไปถึงคนที่เสียชีวิต